สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ ก็ มาตัดหญ้าสวนยางนะคะ แม่แค่มาเชียร์นะคะ ส่วนพนักงานพ่อก็ทำงานไปค่ะ เผื่อว่า เอ่อช่วงปลายปีคดีมันคลี่คลายหรือว่าฝนเบาบางนะคะ อาจจะมากรีดยางนะ เราก็อาจจะกลับมากรีดยางเหมือนเดิม แต่ว่าเบื้องต้นก็ <laughs> กระท่อมก็เป็นแบบนี้ไปแล้วนะ กระท่อมเป็นแบบนี้ไปแล้ว เดี๋ยวต้อง มา ทำขึ้นใหม่แล้วแหละนะคะ ต้องหาสังกะสีอะไรมามุงใหม่แล้วนะ ผ้าไวนิลที่เคยคลุมหลังคาไว้ ตอนนี้ก็เสื่อมสภาพหมดสภาพแล้วนะคะ หมดสภาพแล้ว นะ มาตัดหญ้าไว้ก่อนนะ เผื่อว่าเราอยากจะมากรีดตอนไหนเราก็กรีดได้ ช่วงนี้ก็เดือนหน้า อย่างเดือนหน้าก็มีขึ้นศาลหลายหลายวันอยู่เหมือนกัน เราก็อาจจะยังไม่สะดวกที่จะมากรีดยาง ยังไม่สะดวกที่มาเปิดหน้ายางนะ เพราะว่าต้อง ถ้ากรีดแล้วมันต้องเฝ้าอ่ะนะ เพราะว่าฝนมันตกอะนะคะ ฝนยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่ ไม่มี เราไม่มีเวลาเฝ้าอะนะคะ ถ้ามีเวลาก็ เอ่อ เดี๋ยวก็จะต้องมาทนุบำรุงอันเนี้ย หรือไม่ก็ทำใหม่ไปเลย นะ น่าจะเอาไม้อันเดิมนี่แหละ ถอดถอดออกมาแล้วประกอบใหม่นะคะ ให้มันดูแข็งแรงกว่าเก่าหน่อย นะ หาสังกะสีมามุง ตอนโน้นนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่ได้มีเงินมีทองอะไร ก็เอาผ้าไวนิลนี่แหละ เอาผ้าไวนิลนี่แหละ ทำหลังคาไปก่อน พอได้โดดหลบแดดหลบฝนนะนะคะ เนี่ย ปีนี้ตัดหญ้าสองรอบแล้วนะคะ ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามปกติทุกปีนะคะ แต่ว่าเรา ก็ยังไม่ได้กรีดยาง ก็จะยุ่งๆอยู่กับคดีน้อง ซะส่วนมากอะนะคะ แล้วก็ช่วงกลางคืนก็ขายผ้า เดี๋ยวนี้ขายผ้าก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องกลับมากรีดยางบ้าง กลับมากรีดยางด้วยขายผ้าไปบ้าง ปีกว่าๆนะคะ เราได้รายได้จาก เอ่อ เอฟ ซี ที่ช่วยสนับสนุนซื้อผ้านะคะ ช่วยซื้อผ้าที่แม่ขายก็พอมีรายได้ที่ พยุงครอบครัวไว้ นะคะ ตกมาปีนี้ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้อง อาจจะให้งานขายผ้าที่เป็นงานหลักปีที่แล้วมาเป็นงานรองนะคะ เราก็อาจจะต้องทำงานเหมือนเดิมแล้ว กลับมากรีดยางเหมือนเดิม แล้วก็ขายผ้าไปด้วย ขายของไปด้วยนะคะ เสริมกันไป ถัดจากที่พ่อตัดหญ้าอยู่ก็จะเป็น อ่า แถวยางตรงนั้นนะคะ เราจะปลูกขาไว้นะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ขุด ขุดไปปลูกได้นะคะ ใครอยากกินหน่อขาอ่อนก็ ดึงไปกินได้แม่ไม่ห่วงนะคะ มามาถกไปเลย มาดึงไปเลยนะ บางคนก็ดึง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 เอากันเลยก็ได้นะคะ ยอดขาอ่อนนะ แม่ไม่หวงเลย ใครที่จะมาขุดไปปลูกก็ได้เลย มันมีเยอะอยู่นะคะ ปลูกไว้นานแล้วเป็นข่า ข่าเกษตรนะคะ หัวอ่อนจะเป็นสีขาว หวานนะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรภาษาอีสานมันไม่ขืนมากอะค่ะ มันจะไม่ไม่ขืนมาก มันจะไม่ออกรสขามากนะ จะเป็นข่าพันข่าใหญ่ แต่แม่กินไม่ได้มากนะคะ จะแน่นท้องอืดท้องท้องอืดนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอยากได้ไปปลูกก็ขุดเอาเลยนะ เพราะเดี๋ยวมันก็แตกหน่อมาทุกๆปีแหละค่ะ แตกหน่อมาปีหนึ่งปีหนึ่งอุ้ยแตกเยอะมากนะคะ ไม่หวงเลยนะ ปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ ปลูกไว้หลายปีแล้ว ใครอยากได้ผ่านไปผ่านมาก็ขุดได้เลย ก็มีคนขุดตลอดนะคะ แม้ว่าเราไม่อยู่เราก็ไม่ได้ไม่ได้หวงนะ สำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ